การแข่งขันท่านผู้นำไลออนทุกท่านนะคะ ตลอดจนครูอาจารย์นักเรียน และท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องนี้ทุกท่านนะคะและรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนี่ยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ปีที่แล้วดิฉันก็มาที่ราชภัฏนี่แหละ แต่ตะกี้ถามแล้วคนละห้องนะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้เห็นความร่วมมือของภาคเอกชน ภาคประชาสังคม โดยทางไลออนเนี่ยได้จัดอย่างต่อเนื่องมาจนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 29 รุ่นเนี่ยเป็นหลานลูกหลานดิฉันหมดนะคะ ดิฉันมีหลานคนสุดท้องเรียนมหาวิทยาลัยปี2และอันนี้รุ่นเล็กกว่าหลานดิฉันอีกนะคะ ดิฉันเนี่ยต้องระดับป้าระดับย่ายายแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนนะคะ คือมานั่งอย่างนี้ในห้องอย่างเงี้ยนะ มีพิธีการก็เป็นเตรียมความพร้อมเตรียมใจเราให้นิ่งให้สงบ คนที่เข้ามาอยู่ณที่แห่งนี้ต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะเป็นการแข่งขัน สมัยเด็กๆเนี่ยป้าเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นอาศัยอ่านสารานุกรมนี่แหละค่ะ แม่ป้าสอนอยู่โรงเรียนดัดดรุณี ซื้อสารานุกรมมาให้ป้าตั้งหนึ่งแบบเรียงกันเป็นเล่มเลย มีโลกมนุษย์อวกาศเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะคะ เท่าที่เด็กคนนึงเนี่ยจะอ่านได้แล้วก็เกิดจินตนาการ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีสื่อมากมายแบบวันนี้ วันนี้หนูใช้ Chat GPT ใช้ Google ใช้อะไร Translate อ่านได้หมดทุกเรื่องราวและสื่อโซเชียลมีเดียมันเข้ามามีบทบาทกับพวกเรามากนะคะ สิ่งที่ป้าอยากฝากลูกๆไว้ก็คือว่า พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ไลออนทุกท่านอ่านมาเนี่ยนะคะ อยากให้นำไปปฏิบัติแล้วก็รู้บทบาทของตัวเอง วันนี้หนูมานั่งตรงนี้ในบทบาทของการเป็นผู้แข่งขัน บทบาทของลูกมีไม่กี่บทบาทหรอกค่ะ บทบาทของการเป็นลูกที่ดีเป็นอย่างไร บทบาทของการเป็นนักเรียนที่ดีเป็นอย่างไร บทบาทของการเป็นเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไร และบทบาทที่ดีของการเป็นผู้แข่งขัน ที่จะพาทีมไปสู่ความสำเร็จเป็นอย่างไร อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต มีเป้าหมายในการดำเนินงาน เพราะว่าลูกๆจะโตขึ้นไปเป็นพลเมืองของประเทศ ซึ่งเป็นพละกำลังพละมาจากพละกำลัง ป้าจะมองเห็นอนาคตของประเทศก็คืออยู่ที่ลูกๆนี่แหละ ที่จะใช้ความรู้ความสามารถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่บอกเรื่องของความรู้ที่คู่กับคุณธรรม วันนี้ลูกมาเติมเรื่องของความรู้ให้สมบูรณ์ แต่ถ้าจะต้องโตขึ้นไปก็ต้องควบคู่กับคุณธรรมที่มีอยู่ในตัวลูก ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซื่อสัตย์ ขยันอดทนแบ่งปันและกตัญญู อันนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคุณธรรมที่คู่กับสังคมไทยนะคะ วันนี้ลูกได้ความรู้แล้ว ความรู้เนี่ยทำให้ลูกเป็นคนเก่งค่ะ ทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ป้าแอสซูมว่าลูกเก่งหมด ที่กล้าอย่างน้อยก็กล้าเข้ามาแข่งขันนะคะ ในที่แห่งนี้ ความรู้ทำให้ลูกเก่งแล้ว คุณธรรมจะทำให้ลูกเป็นคนดีค่ะ สังคมไทยต้องการแค่นี้ค่ะ เก่งและดีเท่านั้นแหละนะคะ แล้วก็เติบโตขึ้นไปพัฒนาประเทศชาตินะคะ วันนี้เนี่ยป้าฝากความหวังไลออนทุกคนฝากความหวังไว้ที่ลูกๆ ขอให้ลูกใช้ความรู้ความ